จ้าผัก กินผักกันจ้ากินผัก ผักบุ้งกวางตุ้งกะเพรา ผักบุ้งกวางตุ้งกะเพราผักกาดมะนาวกะหล่ำปีชี้ฟ้า กินผักกันเป็นประจำ กินผักกันเป็นประจำร่างกายกำยำสุขภาพแข็งแรง
อ่า
สวัสดีค่ะ
เด็กๆสวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูหน่อยและคุณครูเอ ในหน่วยการเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง
ผักและผลไม้
นะคะ วันนี้คุณครูหน่อยใส่อะไรมาคะ
วันนี้คุณครูหน่อยรับประทานอะไรเด็กๆลองสังเกตนะคะ
อะไร
สตรอเบอรี่นะคะส่วนคุณครูเอก็ทาน
ทานมะละกออ่ะคุณครูเอแถมภาษาอังกฤษให้หนึ่งคำมะละกอภาษาอังกฤษคือ papaya ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องผักและผลไม้นะคะ เดี๋ยวให้คุณครูหน่อย แนะนำสิผักที่คุณครูหน่อยนำมาวันนี้มีเยอะแยะมากมาย
วันนี้คุณครูหน่อยกับคุณครูเอเหมือนแม่ค้าตลาดผักและผลไม้ยังไงอย่างนั้นเลยนะคะ
เลย ค่ะ แม่ค้าเลยนะคะนี่
วันนี้ผักของครูหน่อยมีหลายอย่างมากๆเลย บางอย่างเด็กๆอาจจะเคยเห็นแล้วก็เคยรู้จักแล้วก็เรียกชื่อถูกอยู่แล้วนะคะ อย่างเช่นผักอันนี้นะคะ สีสันสดใสเลยก็คือ
สวยมากเลย
อะไรคะคุณ
อะไรคะอะไรคะเด็กๆลองทายดูอ่าเด็กๆเก่งมาก
มะเขือเทศนะคะมะเขือเทศแล้วก็จะมีถั่วฝักยาวถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เลยครูหน่อยคิดว่าเด็กๆชอบทานมากเพราะว่า
อะไรคะนี่
ตอนอาหารกลางวันเห็นทานกันบ่อยๆเลยแตงกวานะคะแตงกวาแล้วก็จะมีมะเขือยาว อันนี้คือกระหล่ำปี
อันนี้อะไรคะคุณหน่อยนี่อะไรคะ
โอ้โห อันนี้เมนูยอดฮิตเลยสำหรับร้านอาหารตามสั่งก็คือ
ต้องมีเลย
กระเพรานะคะกระเพรากินใบได้นะคะ
อืม
อ่า ส่วนอันนี้ที่คุณหน่อยจะมาเรียนรู้นะให้เด็กๆได้เรียนรู้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งมีลักษณะลำต้นที่ค่อนข้างเป็นยังไงคะเด็ก
ตรงไหมคะตรงไหมคะ ตรง
ๆ ยาวยาวนะคะลำต้นยาว สีเขียวแล้วก็มีใบที่เรียว
ที่เรียวค่ะตรงนี้แหละอร่อยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็อ่าตรงนี้คือส่วนที่เป็นส่วนของราก เราไม่รับประทานนะคะ เวลาปรุงทำอาหารเราต้องตัดรากทิ้งนะคะ ส่วนลำต้นและใบตรงนี้ทานได้ทั้งหมดเลย
มีประโยชน์มาก
ประโยชน์มากค่ะก็คือ
ใช่ค่ะ อ่าทานแล้ว
ส่วนใหญ่คุณครูเอจะเอาผักบุ้งทำอะไรคะ
ผักบุ้งเมนูที่นิยมที่สุดก็คือผักบุ้งไฟแด
ไฟแดงผักบุ้งไฟแดงนะคะอันนี้นะคะ
งค่ะ อืม
ส่วนอันนี้เด็กๆชอบนะคะ จะมีรสหวานก็คือมะเขือเทศมะเขือเทศมีอ่ามีสีผิว
เรียบ
เรียบเรียบนะคะ แล้วก็สีแดงสดใส
อืม
ผ่าเข้าไปด้านในนะคะ ก็จะเป็นเนื้อที่สดเอ่อสีสันสดใสสวยแล้วก็เอ่อรสชาติเป็นยังไงคะครูเอ
หวานค่ะห
หวานนะคะ
อืม
ค่ะ แล้วก็ส่วนวันนี้คุณครูเอมีผลไม้
ผลไม้ค่ะคุณหน่อยวันนี้คุณเอไปตลาดมาเลยผลไม้เยอะแยะมากมายเลยอ่ะเด็กๆจะรู้จักกันอยู่แล้วเยอะเลยนะคะ
โอ้โห ว้าว
คุณครูเอนำเสนอเลยอันลูกแรกนะคะ อันนี้เป็นผลไม้ประจำจังหวัดระยองเราเลยใช่ไหมคะคุณหน่อย
ใช่อยู่ใน จังหวัดระยอง
ใช่ค่ะอันนี้คืออะไรคะเด็กทุเรียนนะคะ
เลย เรียนทุเรียน
ผิวของทุเรียนจะไม่เหมือนเพื่อนนะคะผิวมันจะเป็นอ่ะมีแหลมหนามคมมากเลยนะคะ
เป็นยังไงคะ
แต่รสชาติข้างใน รสชาติข้างในเป็นยังไงคะคุณหน่อย
รสชาติข้างในก็จะออกเป็นอ่ารสชาติหวานนะคะหวานหวานมันมัน
หวานไหมอ่านะคะสีอะไรคะ สีอะไรคะ
สีเหลืองค่ะ
สีเหลืองนะคะ ถ้าคนไหนชอบก็จะบอกว่าหวานถ้าเกิดจะเป็นครูเอก็จะบอกว่าเหม็นนะคะ
ใช่ ใช่
โอเค
เหม็นค่ะ
อ่ะผลไม้ที่สองที่คุณครูเอจะแนะนำคือส้ม ส้มนะคะตัวนี้ผิวจะเป็นยังไงคะ
ส้มค่ะ
ผิวเรียบนะคะแต่เวลาเราทานเราทานยังไงคะ
ผิวเรียบค่ะ มีเม็ดไหมคะครูเอ
มีค่ะมี
มีเม็ดนะคะ
เราจะแกะเปลือกนะคะแกะเปลือกเพื่อที่ทานเนื้อข้างในมันนะคะอ่ะตัวต่อมาอะไรคะคุณหน่อย
ใช่ ค่ะ สาลี่ค่ะ
สาลี่ตัวนี้ที่โรงเรียนเรามีไหมคะในเมนู
ใช่เป็นหนึ่งในเมนูอาหารกลางวันที่เด็กๆทานบ่อยมากนะคะ
อ่า อีกเมนูหนึ่งคืออะไรคะ
แอปเปิลอันนี้เด็กๆชอบมากเวลาอาหารกลางวันคุณหน่อยเห็นเด็กๆยกมือแล้วยกมืออีกนะคะ
แอปเปิ้ลค่ะแอปเปิ้ล ชอบมากนะคะ ใช่ค่ะโอเค แล้วก็จะมีอะไรอีกคะ
เอ่อฝรั่งไปหรือยังคะครูเอฝรั่งค่ะ
อ่าฝรั่ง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 นะคะฝรั่งตัวนี้
ฝรั่ง
ผลไม้ทุกอย่างนะคะ ก่อนที่เราจะทานบางอย่าง
ใช่ทั้งผักและผลไม้เลย
ใช่บางอย่างก็ต้องแกะเปลือกนะคะ
ค่ะ
แกะเปลือกก่อนถึงจะทานตัวข้างในได้ แต่ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นผักหรือผลไม้
ผัก ใช่ค่ะ
นะคะ ก่อนที่เราจะรับประทานเราต้องทำยังไงคะคุณหน่อย
ต้องเอาไปล้างน้ำนะคะค่ะ
ไปล้างไปล้างทำความสะอาดก่อนนะคะ
ใช่เพื่อความปลอดภัยในการปรุงอาหาร
เพื่อความปลอดภัยใช่นะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคสำหรับหน่วยการเรียนเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผักและผลไม้นะคะครูเอกับครูหน่อยก็มาอธิบายให้เด็กๆฟังนะคะ
ผัก ผลไม้ในวันนี้
ว่าผักเป็นยังไงผลไม้เป็นยังไง และคุณสมบัติของผักและผลไม้ทานแล้วมีประโยชน์ไหมคะคุณหน่อยมี
ค่ะ มีประโยชน์ทุกอย่างค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้มีโรคอะไรคะเด็กๆมีโรคเกี่ยวกับโรคโควิดมาถ้าเด็กๆทานผักและผลไม้ก็จะเป็นการต้านทานโรคภัยได้ดีอย่างเดียวทีเดียวนะคะใช่นะคะ
โอ้โห โควิด ค่ะร่างกายแข็งแรงค่ะไม่เจ็บไม่ป่วยนะคะ
ใช่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ค่ะ
เกี่ยวกับเรื่องผักและผลไม้นะคะครูเอกับครูหน่อยครูเอกับครูหน่อยก็จะขอจบคลิปนะ
ค่ะ คลิป